การที่แจ้งข้อมูลให้กับหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยโดยเฉพาะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีความจำเป็นมากเลยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ ข้อมูลสำหรับที่ได้รับมาเนี่ยกรมส่งเสริมก็จะเอาไปวางแผน ในการพัฒนา
ค่ะ
อาชีพพัฒนาเกษตรกร
อา
รวมถึงการส่งเสริมส่งเสริมอาชีพที่ต้องมีความมั่นคงนะครับอันนี้เป็นบทบาทภารกิจหลัก
ค่ะ
แต่ผลพลอยได้นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือ
อืม อืม
มาตรการการช่วยเหลือทางภาครัฐ ที่ผ่านมาเช่นนะครับ
อ๋อ
เราจะเห็นว่าการเกิดภัยพิบัติไม่ว่าจะเกิดเพิ่งปีนี้ก็จะเป็นเรื่องน้ำท่วม
ค่ะ น้ำท่วมอา
นะครับหรือแล้งนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราไม่มีข้อมูลในกลุ่มนี้
ค่ะ
ภาครัฐก็จะไม่สามารถช่วยเหลือของท่านได้
อืม
นะครับซึ่งณตอนนี้กำลังทำโครงการอยู่ก็คือโครงการ
ค่ะ
ถ้าพูดง่ายๆก็คือไร่ละพันของของข้าวนาปีนะครับว่าไอ้ตอนนี้เราเรามีการช่วยเหลือเกษตรกร
ไร่ละพัน ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่ปลูกตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงเป็นข้าวนาปีแล้วกันนะครับ
ค่ะ ๆ
ถ้าท่านไม่ได้มาแจ้งขึ้นเนี่ยท่านไม่มีสิทธิ์เลยนะครับ
โอ
ดังนั้นเป็นความจำเป็นเลยนะครับ
้ ค่ะ